รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยค่ะ รายการ Happy Season ฤดูแห่งความสุข
สนับสนุนรายการโดย ไอคอนสยาม ซี พี แรม The Beach Phuket Family Beach Club สไตล์บาหลีแห่งแรก โดยเอรินาราบีชรีสอร์ทภูเก็ต ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารรีจูเน่คอลลาเจน ปตทพลังส่งต่อสู่วันพรุ่งนี้ที่ยั่งยืน
ช่วง Happy Box สุขแกะกล่อง
กระทรวงพม.ร่วมกับสภาสมาคมสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์จัดงานวันสตรีไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ และเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีด้วย การจัดงานวันสตรีไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิดน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายความภักดีปวงสตรีสืบสานการพัฒนาโดยนำเสนอให้เห็นถึงการดำเนินงานของกระทรวงพม.ภายใต้การขับเคลื่อนนโยบายวิกฤตประชากรโดยการเสริมพลังวัยทำงานให้สามารถตั้งตัวเพิ่มคุณภาพเยาวชนสร้างพลังผู้สูงอายุและเพิ่มโอกาสคนพิการ
วันนี้วันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวร่วมกับสภาสมาคมสตรีแห่งชาติได้จัดงานวันสตรีไทยนะครับ เป็นการยกย่องและก็เชิดชูสตรีที่ทำคุณงามความดีทำประโยชน์เพื่อพี่น้องประชาชน และก็เป็นจิตอาสาที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเรื่องต่างๆนะครับ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดงานวันสตรีไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และทอดพระเนตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรตินะครับ ซึ่งประกอบด้วยกลุ่มผลิตภัณฑ์ต่างๆที่กรมกิจการสตรีไปส่งเสริมนะครับ ตลอดจน มูลนิธิสายใจไทย นะครับ ร้าน Golden Place นะครับ มาร่วมออกนิทรรศการ เผยแพร่ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆนะครับ
งานวันสตรีไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการแสดงนิทรรศการที่น่าสนใจ ทั้งนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี นิทรรศการและการจัดแสดงผลิตภัณฑ์ตามโครงการเฉลิมพระเกียรติ นิทรรศการประวัติผลงานของสตรีไทยดีเด่น และนิทรรศการผลการดำเนินงานของกระทรวงพม.มหาวิทยาลัยเกริกจัดงานวันรำลึก สี่สิบหก ปี และการพัฒนาโรงเรียนอาจารย์เกริก สู่มหาวิทยาลัยเกริก จวบจนปัจจุบันนับเป็นเวลา เจ็ดสิบสอง ปี ซึ่งเหล่าผู้บริหารและบุคลากรของมหาวิทยาลัย ยังคงมุ่งมั่นสืบสานเจตนารมณ์ที่จะต่อยอดด้านความสัมพันธ์กับต่างประเทศ ส่งเสริมนวัตกรรมทางด้านการบริหารวิชาการและวิจัย การบูรณาการผสานวิชาการต่างๆร่วมกัน และส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ
วันนี้จริงๆแล้วก็คือเป็นวันที่เราพยายามจะทำให้เกิดบรรยากาศที่เรียกว่าการแสดงกตัญญูกตเวที แล้วก็อยากจะให้ทุกคนทุกฝ่ายเรียนรู้กตัญญูกตเวที ด้วยการเห็นกิจกรรม เห็นการกระทำเห็นคำพูดนะแน่นอนที่สุดในกิจกรรมที่เราทำขึ้นเนี่ยผมในฐานะที่เป็นอธิการบดี ก็อยากจะถือโอกาสกราบเรียนท่านทั้งหลายว่า การนำ การเปลี่ยนแปลงเพื่อสืบทอดเจตนารมณ์หรือรักษามรดกที่ดีงามให้ยั่งยืนต่อไปได้เนี่ยก็ต้องเอามาคุยกันกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงของโลกของสังคมและการศึกษาด้วย
บริษัทฟาร์มเอ็กซ์โปจำกัดผนึกกำลังพันธมิตรทั้งภาครัฐ ภาคเอกชนระดับประเทศ ร่วมขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยสนับสนุนการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมในภาคการเกษตร เพื่อเพิ่มขีดความสามารถแก่เกษตรกร และบุคลากรภาคการเกษตรของประเทศไทย ตลอดจนสร้างรายได้และคุณภาพชีวิตที่ดีแก่เกษตรกร ส่งเสริมการตลาดอุตสาหกรรมการเกษตร เตรียมจัดงาน Farm Expo สองพันยี่สิบสี่ ภายใต้ธีม Revolutionizing Farm Business มุ่งเน้นการสร้างวิสัยทัศน์ใหม่นำเกษตรกรสู่นักธุรกิจการเกษตร ยกระดับการพัฒนาภาคการเกษตรอย่างยั่งยืน
จริงแล้วเนี่ยประเทศไทยเนี่ยมีเรื่องของการผลิต ในด้านของการเกษตรเนี่ยมีจำนวนมากนะครับแต่ว่ายังอาจจะต้องการการส่งเสริมในเรื่องของตลาด ในด้านการเกษตรอยู่พอสมควรนะครับดังนั้นเนี่ยงาน Farm Expo จึงเป็นส่วนหนึ่งในการ เป็นเครื่องหรือว่าเป็นตัวผลักดันในเรื่องของตลาดที่จะทำให้สินค้าเกษตรเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปแข่งขันในตลาดได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตลาดที่เป็น local นะหรือท้องถิ่นนะครับหรือเป็นตลาดทางต่างประเทศผู้ที่สนใจในเรื่องการเกษตรนะครับทุกทุกรูปแบบนะครับตั้งแต่ฟาร์มเล็กฟาร์มกลางฟาร์มใหญ่ในเชิงอุตสาหกรรมด้วยนะครับสามารถที่จะไปพบนวัตกรรมแล้วก็สินค้าทางการเกษตรนะแล้วก็ความรู้ต่างๆมากมายได้ในงานที่ ไบเทคบางนาวันที่ สามถึงหก ตุลาคมนี้ครับ
โดยผู้ที่สนใจสามารถเข้าร่วมงานใหญ่แห่งปี Farm Expo สองพันยี่สิบสี่ ได้ตั้งแต่วันที่ สามถึงหก ตุลาคมนี้ ณ หอ เก้าสิบแปดถึงเก้าสิบเก้า ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคค่ะ บริษัท Leo Global Logistics จำกัดมหาชนหรือ Leo บริษัทผู้ให้บริการโลจิสติกแบบครบวงจรชั้นนำของไทย เปิดตัว Leo Self Storage สาขาพระราม สี่ ด้วยงบลงทุน เจ็ดสิบห้า ล้านบาท เนรมิตพื้นที่กว่า สามพัน ตารางเมตร ภายใต้คอนเซปต์ Smart Storage รวมทุกจุดเด่นการให้บริการด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาตรฐาน World Class Standard Self Storage พร้อมจุดขายใหม่ Leo Wine Storage ที่ออกแบบมาเพื่อเจาะกลุ่ม Wine Lover โดยเฉพาะ
ก็เป็นความภาคภูมิใจของเรานะครับว่าเอ่อผมเชื่อว่า ผมบอกเพื่อนๆหลายๆคนว่า Leo Self Storage สาขาพระรามสี่เนี่ยผมเชื่อว่าเป็น Self Storage ที่สวยที่สุดในประเทศไทยนะตอนนี้ตอนนั้นครั้งที่แล้วเราที่ไชน่าทาวน์เราก็คิดว่าสวยแล้ว แต่ที่เนี่ยเราคิดว่าสวยยิ่งกว่า basic function ของ Self Storage เองเนี่ยเราก็ เอ่อวันแรกที่มาผมก็ต้องบอกแม้กระทั่งตัวเราเองก็ตกใจนะ เพราะส่วนใหญ่ที่อื่นเราจะเป็นหลาย ๆ ชั้นนะครับ แต่ที่เนี่ยมันเป็นชั้นเดียวใหญ่มากนะครับ เรายังบอกเอ่อทีมงานเลยบอกว่า ท้าทายมากนะ เพราะว่ามันเป็นสาขาที่ใหญ่ที่สุดของเรา พันหกร้อย ตารางเมตร ทีมงานก็ต้องทำงานกันอย่างหนัก เพื่อทำให้พื้นที่เต็มให้เร็วที่สุด
นอกจากนี้บริษัท Leo Global Logistics จำกัดมหาชนยังมีแผนที่จะเปิดให้บริการ Leo Self Storage เพิ่มอีก สอง สาขา ได้แก่สาขาที่ สี่ และสาขาที่ ห้า ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยยังคงเป็น location ในเขตกรุงเทพมหานครเป็นหลัก เนื่องจากเป็นพื้นที่ที่มองเห็นความต้องการของกลุ่มลูกค้าเป้าหมายอีกเป็นจำนวนมาก เขาเขียว สิบ ซีซั่น เจ็ด Presented by ยำยำช้างน้อย งานวิ่ง fun run สำหรับเด็ก ครอบครัวและคนรักสุขภาพ จะสำเร็จไปอย่างสนุกสนานกันทั่วหน้าณสวนสัตว์เปิดเขาเขียว ซึ่งงานวิ่งในครั้งนี้ทำให้ได้เห็นรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ จากการทำกิจกรรมร่วมกันของครอบครัว ที่มีนักวิ่งทั้ง สาม เจเนอเรชันอันได้แก่คุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย พ่อแม่และลูกๆ มาร่วมวิ่งเพื่อสานสัมพันธ์ครอบครัวไปด้วยกัน
งานเขาเขียว ten Season เจ็ด นะครับ Presented by ยำยำช้างน้อยนะครับ ปีนี้ก็จัดต่อเนื่องมาเป็นครั้งที่ เจ็ด นะครับ ก็ต้องถือว่าเป็นงานวิ่ง fun run ที่ทุกคนรอคอยนะครับ เป็นงานวิ่งที่ไม่มีการแข่งขันนะครับ เป็นงานวิ่ง fun run ของครอบครัวจริงๆนะครับ แล้วก็เกิดขึ้นในพื้นที่ของสวนสัตว์เปิดเขาเขียว ซึ่งเป็นอันดับหนึ่งของเอเชียนะครับแล้วครั้งนี้เนี่ยก็ได้ทางยำยำมาเป็น partner เรานะครับยำยำช้างน้อยเนี่ยก็จะทำให้งานมีความสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับ
ค่ะก็สำหรับบริษัทวันไทยอุตสาหกรรมการอาหารจำกัดนะคะโดยแบรนด์ยำยำนะคะผู้ผลิตบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็ ปีนี้เป็นปีที่สองนะคะที่เราสนับสนุน แล้วก็ปีนี้ค่ะเรามองเห็นว่าเรามี ยำยำช้างน้อยนะคะซึ่งจะมาร่วมสนุกนะคะแล้วก็ร่วมให้ความสนุกนะคะกับ สวนสัตว์เปิดเขาเขียวครั้งนี้นะคะเรามองเห็นว่าทุกคนรักสุขภาพนะคะแล้วก็เราอยากให้ครอบครัวมีความสุขกับการได้มาทำกิจกรรมร่วมกันนะคะเพราะฉะนั้นเป็นที่มาของการ support ในครั้งนี้ค่ะ
สนับสนุนรายการโดยไอคอนสยาม ซี พี RAM The Beach Phuket Family Beach Club สไตล์บาหลีแห่งแรก โดยเอรินาราบีชรีสอร์ทภูเก็ต ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารรีจูเน่คอลลาเจน ปตทพลังส่งต่อสู่วันพรุ่งนี้ที่ยั่งยืน
ช่วง Happy Rewards สุข Reward
นายพิพัฒน์ รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานกล่าวในพิธีเปิดการสัมมนาพร้อมมอบนโยบายแก่ผู้เข้าร่วมสัมมนาเชิงปฏิบัติการเรื่องการพัฒนาศักยภาพการให้บริการด้านแรงงานในพื้นที่โดยบัณฑิตแรงงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ก็ วันนี้ที่มีการสัมมนาเรื่องของบัณฑิตแรงงานนะครับ ปัจจุบันนี้ใน สาม จังหวัดและก็สี่อำเภอของจังหวัดสงขลามีบัณฑิตแรงงานประมาณ สามร้อยแปดสิบ คน และขณะนี้กระทรวงแรงงาน โดยท่านปลัดกระทรวงแรงงานนะครับ ท่านก็ได้มีการขยายต่อไปของบัณฑิตแรงงานในทุกๆอำเภอทั่วประเทศไทยนะครับ แต่เป้าหมายทั้งหมดเนี่ยเราต้องมีครบทุกอำเภอ ก็จะไปครบเมื่อปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เราจะได้ครบทุกอำเภอ ซึ่งตรงนี้ ผมมั่นใจนะครับว่าทางสำนักงบประมาณ ก็กรุณาจัดงบให้กับเรา เพราะบัณฑิตแรงงานมีความสำคัญมากๆสำหรับกระทรวงแรงงานเรา
นอกจากนี้กระทรวงแรงงานได้ดำเนินโครงการนำร่องในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้และสี่อำเภอของจังหวัดสงขลาผ่านบัณฑิตแรงงานชายแดนภาคใต้ซึ่งการสัมมนาในครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมประกอบด้วยบัณฑิตแรงงานชายแดนภาคใต้ สามร้อยแปดสิบ คนและบัณฑิตแรงงานประจำอำเภอแรงงานจังหวัด หนึ่งร้อยสิบสาม คนรวมทั้งสิ้น สี่ร้อยเก้าสิบสาม คนค่ะ นับตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สมูทอีเดินหน้าขยายฐานกลุ่มลูกค้าจากวัยทำงานสู่วัยรุ่น ซึ่งเป็นกลุ่มที่ศึกษาข้อมูลของสินค้า และมีความต้องการสินค้าที่มีนวัตกรรมที่ใช้แล้วเห็นผลอย่างชัดเจน และยังคงมีความอ่อนโยน จึงทุ่มงบกว่า สองร้อย ล้านบาท ในการตลาดของผลิตภัณฑ์กลุ่มรักษาสิว และมีการพัฒนานวัตกรรมและบรรจุภัณฑ์ให้มีความสดใส โมเดิร์น
ตลาดปีนี้ก็ค่อนข้างโตได้โดดเด่นนะโตประมาณเอ่อ double digit โตประมาณ year to date เนี่ยโตประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่าตลาดสกินแคร์ก็ยังคงความต่อเนื่องไปถึงปลายปี เพราะว่ามันเป็นสินค้าที่สำคัญนะครับ แล้วก็ทิศทางครึ่งปีหลังของกลุ่มเอ่อ Smooth E เนี่ยนอกเหนือจากที่เราโฟกัสในกลุ่มที่เป็น core business พวก cleanser แล้วก็ moisturizer ลบรอยแผลเป็น เราจะรุกหนักมากขึ้นนะในกลุ่มที่เป็นเอ่อ Gen Z แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่เป็นดูแลรักษาสิว
เราก็อยากให้ผู้บริโภคเข้าใจถึงปัญหาผิวของตัวเอง ว่าปัญหาผิวของตัวเองที่จริงแล้วอะค่ะเป็นปัญหาอะไรเลือกใช้ สกินแคร์ให้ตรงกับ สภาพผิวหนังของเราได้มากขึ้นค่ะ อันนี้เรียกแคมเปญ Smooth E Mobile Clinic ค่ะ ที่จะตอบโจทย์ปัญหาผิวของผู้บริโภค เข้าใจปัญหาผิวได้อย่างที่แท้จริงตรวจโดยผู้เชี่ยวชาญค่ะ แคมเปญนี้เราเจาะกลุ่ม Gen Z โดยเฉพาะค่ะ ซึ่งเรามีแผนที่จะ ทำ Mobile Clinic ไปทั้งหมด หนึ่งร้อย ที่ภายใน หนึ่ง ปีค่ะ
สำหรับแผนการลุกตลาดของผลิตภัณฑ์ Smooth E ในครึ่งปีหลัง นับจากนี้จะให้ความสำคัญใน สาม มิติ ได้แก่การสร้างความแข็งแกร่งให้กับกลุ่มสินค้าหลักเติบโตอย่างต่อเนื่อง เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของทุก segment รวมถึงบุกตลาด Gen Z ที่เข้มข้นขึ้น เปิดตัวแคมเปญสัปดาห์ตรวจสุขภาพสตรีแห่งชาติเป็นครั้งแรกในประเทศไทย ด้วยความร่วมมือของ Roche Diagnostics สมาคมมะเร็งนรีเวชไทย และมูลนิธิเครือข่ายมะเร็ง เพื่อรณรงค์ให้ผู้หญิงเห็นความสำคัญของการตรวจสุขภาพสตรี และเข้ารับการตรวจสุขภาพระหว่างช่วงสัปดาห์วันแม่แห่งชาติ สิบสองถึงสิบเก้า สิงหาคมนี้ ณ โรงพยาบาลที่ร่วมโครงการกว่า หกสิบ แห่งทั่วประเทศ
ปัจจุบันเราพบแล้วนะคะว่ามะเร็งปากมดลูกเกิดจากไวรัสที่ชื่อว่า เอช พี วี นะคะ ถ้าเราตรวจพบแต่เนิ่นๆ เราก็จะได้สามารถจะดูแลตัวเองได้นะคะ แล้วก็สามารถพบได้ตั้งแต่ก่อนที่จะกลายไปเป็นมะเร็งแล้วก็รักษาได้ค่ะ ชอบมีคนคิดว่ารอให้มีอาการก่อนแล้วก็ค่อยไปตรวจนะคะ แต่มันเราจำเป็นจะต้องตรวจค่ะ เพราะว่าพวกนี้อาการจะไม่มีเลยนะคะ เราต้องตรวจเป็นระยะๆนะคะ เพื่อเพื่อจะได้พบแต่เนิ่นๆ แล้วก็รักษาได้แต่เนิ่นๆค่ะ ถึงเป็นแล้วนะคะ ตอนนี้วิทยาการในการรักษามะเร็งปากมดลูกก็มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็อย่าเพิ่งเสียกำลังใจนะคะ คนไข้ที่หายก็มีเยอะอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ดูแลตัวเองแล้วก็หมั่นทำตามที่คุณหมอแนะนำนะคะ ก็จะได้มีโอกาสรอดชีพที่นานขึ้นค่ะ
Be uh, collaborating with hospitals, so it's sixty hospitals. So the objective is actually to at least have ten thousand women as part of the twelfth to nineteenth of August week who actually make themselves um, avail of the uh, campaign and the H P V testing.
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.ร่วมกับโลตัสและ สามสิบ พันธมิตรภาคธุรกิจการท่องเที่ยว ผนึกกำลังส่งมอบความสุขด้วยของขวัญวันแม่ แถลงข่าวแคมเปญสิงหาแม่พาเที่ยว ชวนนักท่องเที่ยวคู่แม่ลูกออกเดินทางเที่ยวไทยตามใจแม่ ลุ้นรับสิทธิ์เที่ยวกินช็อปในเมืองหลักและเมืองน่าเที่ยว รวม ยี่สิบ จังหวัดทั่วประเทศ
การเปิดตัวแคมเปญในครั้งนี้ก็เพื่อต้องการที่จะเชิญชวนนะครับให้นักท่องเที่ยวชาวไทยนะครับเดินทางออก ท่องเที่ยวในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับจนถึงเดือนกันยายนนี้ซึ่งเป็นช่วงของ low season นะครับซึ่งในปีนี้เราก็มองว่าคุณแม่หลายๆท่านก็ยังมีอีกมากมายนะครับมีหลายกลุ่มนะครับเพื่อเป็นการขยายกลุ่มออกไปนะครับกลุ่มที่คุณแม่ยังวัยรุ่นอยู่คุณแม่ที่เป็นผู้อาวุโสหรือแม้กระทั่งคุณแม่ที่อาจจะมีลูกเป็นน้องหมาน้องแมวเป็นสัตว์เลี้ยงอะไรต่างๆได้เดินทางท่องเที่ยวทั่วไทยด้วยกันนะครับเราจึงได้ร่วมกับพันธมิตรต่างๆแล้วก็จัดทำเว็บไซต์นะครับสิงหาแม่พาเที่ยวขึ้นเพื่อให้ทุกท่านได้มาลงทะเบียนแล้วก็รับสิทธิ์นะครับเพื่อจะเป็นการ มีส่วนลดแล้วก็ voucher ต่างๆนะครับกว่า หนึ่งหมื่น รางวัลนะครับให้มาร่วมเดินทางกันนะครับ
ก็ทาง Lotus เนี่ยก็มีเตรียม voucher ในการสนับสนุนโครงการนะคะกว่าหมื่นรายการให้กับลูกค้าของเรานะคะไปช็อปฟรีกันที่ Lotus ไปชาร์จพลังเติมพลังแวะทานอาหาร แวะชาร์จรถ อี วี กันที่ Lotus ได้นะคะ
ก็รู้สึกมีความยินดีมากๆเลยนะคะ ที่วันนี้ได้มาร่วมนะคะสำหรับ โครงการนะคะสิงหาแม่พาเที่ยวนะคะ ก็อยากแนะนำให้คู่คุณแม่คุณลูกเนี่ยไปเที่ยวเมืองน่าเที่ยวด้วยเพราะยังมีเมืองน่าเที่ยวที่ที่น่าสนใจอีกมากมาย ที่จะสร้างความสุขความทรงจำดีๆให้กับคู่คุณแม่คุณลูกทุกๆคู่นะคะ แล้วก็ จะได้ประโยชน์มากที่สุดก็คือก่อนที่แม่ลูกจะไปเที่ยวกัน ขอให้มาลงทะเบียนนะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 สิงหาแม่พาเที่ยวค่ะ เพื่อให้นี้เป็นทริปที่มีความสุขนะคะทั้งคุณแม่คุณลูกทุกๆคู่เลยค่ะ ก็ขอให้วันแม่ปีนี้ คุณแม่คุณลูกทุกคู่นะคะ มีความสุขแล้วก็เที่ยวกันอย่างปลอดภัยค่ะ
สมาคมสมาชิกรัฐสภาไทยจัดโครงการอบรมสัมมนาภาวะผู้นำทางการเมืองและการค้าในโลกยุคใหม่ เปิดโอกาสให้ประชาชนทุกภาคส่วนได้เข้ามามีส่วนร่วมในทางการเมือง เพื่อสรรหาตัวแทนขึ้นมาเป็นผู้แทน จากนั้นผู้แทนจะเลือกผู้นำและรัฐบาลขึ้นมาบริหารประเทศ
วันนี้เราก็ดีใจนะครับที่มีคนรุ่นใหม่ หลายท่านนะครับที่มีชื่อเสียงด้วยนะครับสนใจเข้ามา ร่วมกับร่วมงานกับพรรคเรานะครับ ซึ่งผมมองว่า คนรุ่นใหม่เป็นอะไรที่สำคัญมากนะครับ โดยที่เราต้องเอาความรู้ความสามารถนะครับ วิสัยทัศน์ของน้องรุ่นใหม่นะครับ ซึ่งปัจจุบันเทคโนโลยีนี่เปลี่ยนไปเร็วมากนะครับ ต้องยอมรับว่า น้องๆรุ่นใหม่เนี่ย เป็นบุคลากรสำคัญนะครับ ที่สามารถเข้ามาช่วยพรรคเราได้นะครับ แล้วก็เป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติต่อไปนะครับ วันนี้ก็มีน้องๆที่มีชื่อเสียงวันนี้คงจะเปิดตัวทยอยเปิดตัวไปเรื่อยๆนะครับ ว่าจะมีใครบ้างนะครับ ก็ฝากทางทุกๆท่านพี่น้องทุกคนลองติดตามชมกันนะครับ
จริงๆนะคะที่สนใจเนี่ยเพราะว่าเราได้เห็นถึงปัญหานะคะที่ประเทศเราเกิดขึ้นเนาะคือตอนนี้หลายๆด้านหลายๆเรื่องอะค่ะยังไม่ถูกแก้ไขปัญหาเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะเป็นตัวแทนนะคะของประชาชนทุกคนแล้วก็คนรุ่น ที่ประสบปัญหา เอ่ออยู่ในวัยเดียวกันนะคะหรือว่าจะเป็นรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่ก็ตามนะคะอยากจะช่วยพัฒนาให้มันดีขึ้นง่ายขึ้นสะดวกขึ้นนะคะ
บริษัทโฮปฟูจำกัดจัดงานสัมมนาให้ความรู้ในหัวข้อมะเร็งป้องกันได้เริ่มต้นที่ตัวคุณ โดยได้รับเกียรติจากนายแพทย์ขวัญชัยวิสิทธานนท์รองอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก ร่วมด้วยนายอัครพลหยกยิ่งยง ประธานกรรมการบริหารบริษัทโฮปฟูจำกัดเป็นประธาน โดยมีนักแสดงสาวและผู้จัดละครมากฝีมือ พิมมาดาบริรักษ์สุภกร ซึ่งเคยเป็นผู้ป่วยโรคมะเร็งรังไข่ เป็นแขกรับเชิญร่วมพูดคุยและแชร์ประสบการณ์ในการสัมมนาครั้งนี้ด้วย
คือจริงๆแล้วต้องต้องบอกว่าเรามีงานวิจัยนะครับที่ทำในแลบทดลองนะครับในมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับแล้วตอนนี้เรากำลังทำวิจัยที่เกี่ยวข้องกับทำวิจัยในมนุษย์ด้วยนะครับซึ่งถ้าทดลองผ่านเนี่ยเราก็จะมีวิจัยที่เกี่ยวข้องในมนุษย์เพิ่มขึ้นและที่สำคัญคือเราเอางานวิจัยตัวนี้ครับไปส่งประกวดที่ประเทศโรมาเนียนะครับในงาน N Euro Invent นะครับซึ่งเป็นงานประกวดนวัตกรรมและก็ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพนะครับแล้วก็ได้รับรางวัลมาด้วยตอนได้ต้องบอกว่าดีใจมากเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมต้องบอกว่าเป็นคนไทยเนาะเราก็รู้สึกว่าเราเอ่อพอเป็นงานต่างชาติเนี่ยเรารู้สึกว่าเราแค่ไปประกวดก็ดีแล้วนะครับได้สิทธิ์ไปประกวดก็ดีแล้วแต่ว่าดันได้รางวัลมาด้วยก็รู้สึกภาคภูมิใจมากๆครับ
ครับก็เป็นเป็นเรื่องเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่าเอ่อเราเราอย่าไปคิดว่าโอ้ยกลัวว่าเดี๋ยวไปตรวจแล้วจะเจอโรคนะครับ แต่การที่เราไปตรวจสุขภาพประจำปีแล้วเราทำให้เกิดเอ่อเอ่อที่รู้ว่าเป็นโรคอะไรตั้งแต่ระยะเริ่มต้นเนี่ยมันจะง่ายต่อการรักษาแล้วก็มีโอกาสที่จะรักษาหายได้มากกว่าปล่อยทิ้งไว้จนกระทั่งมันลุกลามเป็นปัญหาใหญ่โตนะครับ
สนับสนุนรายการโดยไอคอนสยาม ซี พี แรม The Beach Phuket Family Beach Club สไตล์บาหลีแห่งแรก โดยเอรินาราบีชรีสอร์ทภูเก็ต ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารรีจูเน่คอลลาเจน ปตทพลังส่งต่อสู่วันพรุ่งนี้ที่ยั่งยืน
สำนักข่าวออนไลน์เพื่อสังคม The Publisher ร่วมกับกองดุริยางค์กองบัญชาการกองทัพไทย จัดกิจกรรมแสดงดนตรีและเสวนาหัวข้อ ดนตรีของพระเจ้าแผ่นดิน เพื่อแสดงถึงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ไทย ในราชวงศ์จักรี ซึ่งทุกพระองค์ทรงมีพระอัจฉริยภาพทางด้านดนตรีไทยและสากล ผ่านแต่ละยุคสมัยลุล่วงจนถึงปัจจุบัน
ดนตรีของพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยที่เราพูดถึงนะครับก็ก็เป็นดนตรีที่พระเจ้าแผ่นดินโปรดดนตรีที่พระเจ้าแผ่นดิน แต่งเองนะฮะเป็นดนตรีเพลงพระราชนิพนธ์แล้วก็เป็น ดนตรีที่มีประชาชนนะฮะแต่งถวายพระเจ้าแผ่นดินก็เป็นดนตรีของพระเจ้าแผ่นดินเหมือนกันนะครับพอพอนึกหัวข้อนี้ได้ขึ้นมาผมก็เลยไปชวนอาจารย์โอ๊ตนะครับอาจารย์โอ๊ตก็เป็นอาจารย์ด้านดนตรีไทยซึ่ง หลายคนจะไม่ทราบว่าพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบเนี่ยท่านโปรดที่สุดคือดนตรีไทยนะครับ
ก็วันนี้ก็จะเป็นข้อมูลนะครับที่เตรียมมานะครับเกี่ยวกับ พระเจ้าแผ่นดินทุกพระองค์นะครับที่ทรงส่งเสริมดนตรีไทยนะครับแล้วก็มีหลายพระองค์ที่ทรงพระราชนิพนธ์บทเพลงพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยทั้งทรงพระราชนิพนธ์แล้วก็ทรงคัดเลือกนะครับเสียงเหล่านี้เพื่อที่จะเป็นมรดกของประเทศไทยเราต่อไปครับยังไงก็ขอลองรับฟังดูนะครับ
หนึ่งในห้องอาหารจีนที่ห้ามพลาดความอร่อยอยู่ที่ชั้นสองของโรงแรม Miracle Grand Convention ห้องอาหารจีนดราก้อน ที่เป็นตำนานความอร่อยเปิดมานานกว่า ยี่สิบห้า ปี ที่นี่มีอาหารจีนกวางตุ้งต้นตำรับและสไตล์ฟิวชั่น ตลอดจนติ่มซำสุดคลาสสิกที่นึ่งสดใหม่ทุกจาน พร้อมเลือกสรรวัตถุดิบคุณภาพ ผ่านการปรุงอย่างพิถีพิถันในห้องอาหารระดับโรงแรม
วันนี้เราก็จะมาแนะนำในส่วนของโรงแรมมิราเคิลนะครับผมก็จะมีห้องอาหารอยู่สองห้องนะครับจะเป็นเป็นประชากรแล้วก็ที่นี่จะเป็นห้องอาหารจีนดากอนนะครับผม ก็ในส่วนของห้องอาหารจีนนะครับก็จะเปิดสองช่วงเวลาครับผมก็จะเปิดเริ่มต้นมื้อกลางวันอยู่ที่ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับถึงบ่ายสองโมงครึ่งส่วนมื้อเย็นเราจะเปิดที่ห้าโมงครึ่งถึงสี่ทุ่มครับผม ของเราก็ในส่วนก็จะเป็นอาหารจีนแบบกวางตุ้งนะครับผมก็จะเป็นร่วมสมัยด้วยแล้วก็เป็นจีนโบราณด้วยนะครับในส่วนที่จะต้องมาและจะต้องทานก็จะเป็นเป็ดปักกิ่งเป็ดปักกิ่งก็คือลูกค้าอยากมาทานนะครับแนะนำให้โทรมาจองล่วงหน้าก่อนนะครับก็ในส่วนของเมนูแนะนำนะครับเป็นเชฟ recommend นะครับผมก็อยากให้มาลองทานนะครับก็จะมีปลาหิมะอบใบชานะครับผม เชฟก็จะคัดสรรปลาหิมะชิ้นโตๆนะฮะแล้วก็จะมีซอสสูตรพิเศษนะครับจะได้กลิ่นของซีอิ๊วด้วยนะครับแล้วก็จะมีกลิ่นของใบชาอ่อนๆนะครับผมส่วนต่อมานะครับผมเชฟอยากให้ลองมาทานก็คือขนมผักกาด ผัดซอส เอ็ก โอ ครับผมตัวนี้ก็เริ่มขายแล้วครับเดือนนี้เดือนแรกผลตอบรับดีมากนะครับ ส่วนต่อมาก็จะมีติ่มซำครับผมติ่มซำที่เชฟเขาแนะนำนะครับ ก็จะมีกันเชียงปูกุ้งทอดนะครับแล้วอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดหอยเชลล์นะครับส่วนอีกตัวหนึ่งที่อยากจะให้มาลองนะครับก็จะมีจะเป็นเต้าหู้หมูสับปลาเค็มนะครับตัวนี้จะเป็นอาหารจีนโบราณนะครับผมอีกตัวหนึ่งติ่มซำที่แนะนำนะครับว่าลูกค้ามาทุกโต๊ะต้องสั่งก็คือเสี่ยวหลงเปาครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่อยากให้ลองมาทานนะครับ เนื้อเป็ดปักกิ่งนะครับเป็นเนื้อเป็ดทอดน้ำปลานะครับตัวนี้ก็จะเป็น signature ของที่นี่นะครับเวลาลูกค้าสั่งเป็ดปักกิ่งเสร็จปุ๊บเนื้อเป็ดเอาไปทอดน้ำปลาครับผม แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่แนะนำอยากให้ลองมาทานนะครับก็คือจะมีหมูกรอบมิราเคิลนะครับจะเป็นหมูกรอบสไตล์ฮ่องกงนะครับหนังบางกรอบนะครับผมสำหรับเดือนสิงหาคมนี้นะครับมีส่วนลดให้กับผู้ชมนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดทั้งเดือนนะครับแนะนำให้จองล่วงหน้านะครับให้มาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
ห้องอาหารจีนดราก้อนได้ขึ้นชื่อว่าติ่มซำคำโต ไส้แน่น แป้งบาง มีทั้งข้าวเก๋า เกี๊ยวปูนึ่ง เต้าหู้สอดไส้ ซี่โครงหมูนึ่งเต้าซี่ รวมกว่า เก้าสิบ เมนู ซึ่งห้องอาหารแห่งนี้รองรับลูกค้าได้ หนึ่งร้อย ที่นั่ง และห้อง วี ไอ พี อีก หก ห้อง บริการอย่างหลากหลายเมนูอาหารจีน รังสรรค์รสชาติที่สุดพิเศษแสนอร่อยทุกจาน เรียกได้ว่าครบเครื่องครบรสเลยทีเดียวค่ะ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการไอคอนสยาม ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารรีจูเน่คอลลาเจน ปตท.พลังที่ส่งต่อสู่วันพรุ่งนี้ที่ยั่งยืน และ ซี พี แรม แล้วกลับมาพบกับช่วงเวลาดีๆที่มาพร้อมกับเรื่องราวที่น่าสนใจในสัปดาห์หน้ากับรายการ Happy Season ติดตามรับชมได้ทุกวันศุกร์เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกายี่สิบห้านาที สวัสดีค่ะ